ดูความลีลานะนี่นะ ดูนะ นี่จะเฟี้ยงบอลนะ เฟี้ยงบอลไปนู่นนะ นู่นนู่นนะ ดูความลีลาของมันนะหนึ่งสองสามไป ปุ๊บ ไปแล้ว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  ดูนะดูนะหลุดไปแล้วไปแล้ว มันรู้ ว่าอยู่ไหนมันรู้แต่ทำที่เป็นเดินบอแมนบอแมน มัน อยู่ในกอ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย มันรู้ว่าบอลอยู่ไหนมันรู้ แต่ว่ามันทำทีเป็นมองไม่เห็น ดูมัน มันทำทีเป็นมองไม่เห็น มันรู้แท้จริงมันรู้มันเห็นอยู่ว่าบอลตกตรงไหนดูความเจ้าเล่ห์ของมันนะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ แต่ว่าทำเป็นเรียกเราให้เราไปหาช่วยว่าน่ะว่าน่ะมันรู้มันรู้ มันรู้ทำเป็นมองไม่เห็นทำมันไม่เห็น นี่มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันอยู่มุมนี้ตั้งแต่แรกนั่นเห็นไหมกูว่าแล้ว มินนี่มึงนี่ เหลือร้ายจริงๆ โอ้ยตาย หมาเลย ลูกเล่นแพรวพราวเหลือเกิน แม่ทำเป็นมองไม่เห็น ดูดูดู โอ้ เกินไปเกินไปเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เอาบอลมา เอาบอลมาเร็ว เอาอีกไหมเล่นอีกไหม